เป็นโรงไฟฟ้าที่โอ้โอ้โอ้ไฟดูดไฟดูดไฟดูดเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปไฟดูด สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่กับพี่นิวในเกมโรบอกอีกแล้วนะคะในวันนี้เราจะมาเล่น map ที่น่ากลัวใช้ได้เลยนะทุกคนมันชื่อว่า map Siren Head นั่นเองนะคะหรือว่าผีหัวลำโพงนั่นเองนะคะที่คนไทยเรียกว่าผีเปรตหัวลำโพงก็คือใน map นี้เนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน Rebirth นะหรือว่าเอ่อเวอร์ชันที่นำกลับมาทำใหม่นั่นเองนะคะแต่ก็จะบอกก่อนนะคะว่า map นี้เนี่ยเป็น map ใหม่นะทุกคนเป็น Siren Head Rebirth เวอร์ชันใหม่น่าสนใจทีเดียวนะคะก็เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าว่าถ้าเกิดเราไปเจอผีเปรตหัวลำโพงเนี่ยโหยจะเป็นยังไงนะแอบกระซิบก่อนว่าใน map นี้มีผีหลายตัวด้วยนะไม่ใช่มีผีเปรตแค่ตัวเดียวอะไปเล่นกันเลยกับ Siren Head Rebirth นั่นเองค่ะเอาล่ะตอนนี้พี่นิวก็อยู่ใน map แล้วนะวัดแดดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมาถึงเราก็มาเจอตัวอะไรเลยนี่นี่มันผีอะไรอ่ะเหมือนเดเล็กเลยนะคะ มีเดเล็กใน map นี้ด้วยหรอบอกแล้วนะคะว่าใน map นี้มันไม่ได้มีผีแค่ตัวเดียวนะเนี่ยเดเล็กชัดๆเลยนะตอนนี้เพื่อนเรากำลังปราบมันอยู่นะทุกคนนี่มันเดเล็กหรือมันแมงมุมเนี่ยดูอ้าวเฮ้ยจะตายแล้วนะคะใกล้เดี้ยงแล้วนะทุกคนเพราะว่าถูกเพื่อนเราสังหารนะคะนี่นี่เพื่อนเรามีปืนด้วยนะโอ้โหน่ากลัวทีเดียวแม่เพราะฉะนั้นเราควรอยู่กับเพื่อนเรานะทุกคนดูดิผีเดเล็กยังไม่รอดนะโอ้โหโดนลุมใหญ่เลยตอนนี้มันอุ้ยห้ามโดนตัวมันเด็ดขาดนะถ้าเกิดโดนตัวมันก็มีสิทธิ์เลือดลดได้นะทุกคนตอนนี้มันกำลังจะเดสมอลเล่แล้วมันโดนลุมใหญ่เลยอะเฮ้ยว่าแต่แถวนี้มีผีเปรตใช่ไหมอะฉันกลัวมากเลยเสียวสันหลังบูบวาบเลยนะคือผีเปรตหัวลำโพงอะมันจะตัวสูงใหญ่นะทุกคนระวังให้ดีเอาเฮ้ย ผีเดเล็กหายไปแล้วนะคะแสดงว่ามันเดสมอลเล่ไปแล้วจะเห็นว่าในแบบนี้มันมืดมากเลยนะทุกคนถ้าเกิดไม่มีไฟฉายนะเนี่ยเห็นปะมืดมากอันนี้คือเราเนี่ยยังได้ไฟจากเพื่อนนะแต่ถ้าเกิดมันไม่มีไฟฉายนี่คือมืดมากเลยอะ ดูเป็นแบบที่มืดมากๆเลยนะคะตอนนี้เหมือนกับว่าเรามาอยู่ที่ไหนสักแห่งนะคะในแบบนี้ อ่ะลองเข้าไปในบ้านกันอารมณ์เหมือนเป็นโรงนานะคะอันนี้ก็เป็นพวกกองฟางอืมรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเราอยู่กับเพื่อนเราดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยมีอะไรให้เก็บมี item ให้เก็บด้วยเหรอเนี่ยมีปืนข้างล่างนี้นะอ๋อเก็บได้แล้วนะโอ้ได้อยู่ของฟรีก็มีในโลกนะคะนี่เป็นปืน พี สองห้าศูนย์ ตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกนะคะคือมันมืดมากมืดจริงๆอะ่ะเดินสำรวจไปพร้อมเพื่อนๆเลยดีกว่าสามารถวิ่งได้นะคะโดยการกดชิปตรงนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยอะไรอะ่ะ เฮ้ย what that เหมือนเป็นถ้ำเลยนะคะเป็นถ้ำที่ดูลึกลับน่าค้นหาโอ้โหทุกคน มันคืออะไรอย่าบอกนะว่าผีอยู่ในนี้ไม่น่าเป็นไปได้นะคะเพราะว่าถ้ำมันเตี้ยและเจ้าผีหัวลำโพงผีเปรตนะตัวมันสูงมากเลยอ่ะมันไม่น่าจะอยู่ในถ้ำได้นอกจากว่าจะมีผีตัวอื่นนะคะนั่นไง <laughs> ผีเดเร็กมันอยู่ในถ้ำเหรอลืมไปว่าเราก็มีอาวุธนะเดี๋ยวนะอยู่ไหนมันอยู่ไหนแล้วล่ะอ้าว อ้าวอยู่นู่นนะคะ ไปโอ้โหดูดิ ยิงรัวๆยิงรัวโอ้โหมีการเติมกระสุนด้วยนะคะเอ้ยเอารัวๆรัวๆรัวๆเนี่ยแค่มันโดนลุมมันก็เดสมอลเล่แล้วนะเนี่ย โอเครู้เรื่องอุ้ย เอ้า เอ้า โดนอะไรอะเฮ้ยสงสัยโดนปลายเล็บของเดเล็กนะ เซ็งเลยอ้าวตอนนี้เรามาเกิดที่ไหนก็ไม่รู้นะคะเกิดคนละที่คนละทางกับเมื่อกี้นี้เลยเอานี่ไงมาเกิดหน้าปากถ้ำนะทุกคนแต่ว่าเราคงไม่เข้าไปในถ้ำแล้วแหละมาดูข้างนอกดีกว่ามืดมากจริงๆนะ แม่ถ้าเกิดไม่มีไฟฉายนี่คือจบเห่เลยนะทุกคนไปคนเดียวดีกว่าตื่นเต้นดีไปกับเพื่อนไม่ค่อยตื่นเต้นแน่เป็นไงใจกล้าไปอีกนะก็ลองเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะว่ามันยังไงเฮ้ยมีอะไรให้เก็บอุ้ยเมื่อกี้มีเงินให้เก็บด้วยนะคะอ๋อในแบบนี้มีการให้สะสมตังค์ด้วยนะตอนนี้พี่นิวมีศูนย์บาทโอ้โหคือยังไงคือมันต้องเก็บตังค์เอ้ยเดี๋ยวนะ แบบ เออทุกคนนี่มันผีอะไรอะ่ะน่าจะเป็นในวงจรของ เอส ซี พี นะคะเป็นบอยกรุ๊ปนะของ เอส ซี พี นะแต่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าผีอะไรทุกคนเนี่ยดูดิเหมือนกับว่ามันออกมาจากประตูนี้ไม่ได้นะคะมันติดบั๊กหรือว่าติดกำแพงสักอย่างนี่แหละเอาเฮ้ยเพื่อนไปยืนใกล้มันทำไมไปยืนใกล้มันเลือดก็ลดดิเพื่อน ดูน่ะจะตายอยู่แล้วน่ะไปยืนใกล้มันให้มันโบกทำไมก็ไม่รู้น่ะทุกคนดู เอาเลือดลดใหญ่เลยคราวนี้ เอองงอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นโลอ้ามันมีชีวิตแล้วโอ้ย นั่นไงมันวิ่งไล่ได้แล้วนะคะแต่มันไม่สามารถออกมาจากเออโรงเก็บของนี้ได้อะแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในนี้มันสามารถวิ่งไล่เราได้นะคอยดูนี่ไหมมันวิ่งไล่เราได้นะคะเออนะเหมือนกับว่าถูกคำสาปนะคะไม่ให้ออกมาจากเออโรงเก็บของแห่งนี้เออแปลกดีนะทุกคนไปดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะรูปร่างมันคล้ายแมวปะ อารมณ์คล้ายแมวอะดูดิ เป็นผีแมว <laughs> ผีแมวดำนะคะบอกแล้วนะคะว่าในแบบนี้ไม่ได้มีแค่ผีเปรตหัวลำโพงนะคะระหว่างที่เรากำลังเดินไปเนี่ยก็ให้ระวังตัวด้วยนะคะ เผลอๆไปเจอผีเปรตหัวลำโพงเข้ามาทำยังไงแต่สิ่งที่อยากเจอที่สุดก็คือผีเปรตหัวลำโพงนะคะ ซึ่งเรายังไม่เจอตอนนี้เรามาเดินลัดเลาะกำแพงแล้วเนี่ยมีตัวอะไรเป้าอ่ะไม่มีใช่ไหมอ่ะ กลัวนะนี่อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้เจอตัวอะไรตัวอะไรผีเปรตแล้วโอ้โหเจอผีเปรตหัวลำโพงแล้วนะของจริงมาแล้วทุกคนโอ้ my god ใครเห็นบ้างโอ้โหเสียงกรีดร้องแบบว่าน่ากลัวมากเลยนะคะแต่ที่ทุกคนไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าพี่นิวปิดเสียงไว้นะทุกคนเมื่อกี้ถ้าใครเห็นทันนะคือมันตัวสูงใหญ่ว้ายนั่นไงโอ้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 เป็นไงล่ะโอ้ ขณะที่เรากำลังบรรยายลักษณะมันนั้น มันก็ตรงดิ่งเข้ามาตบหัวเราโอ้ น่ากลัวทีเดียวนะคะโหทุกคนอยากให้เห็นชัดๆกันจังเลยเนี่ยไม่เดี๋ยวมันพุ่งเข้าหาเราเลยโอ้ยให้ตายเดี๋ยวน่ากลัวเดี๋ยวคือตอนนี้คนอยู่เยอะมากแล้วก็มีผีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวนะแล้วนี่คืออะไร ฮะ What that นี่คืออะไรผีอะไรอีกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ยตายเดี๋ยวทุกคนในแมปนี้ผีเยอะเหลือเกินนี่มันตัวอะไรนี่ดูทุกคนมันเป็นตัวยาวๆนะแล้วหน้ามันก็เหมือนตัวอะไรอะหน้ามันก็เหมือนม้าเหรอม้าหรือสักอย่างเหมือนม้านะเออผีอะไรเนี่ยอุ้ยให้ตายเถอะดูห่างชิโดเลยโอ้โหทุกคนคืออัศจรรย์ใจมากเลยนะเนี่ยนี่ก็เป็นผีอีกตัวหนึ่งนะคะ ดูนะไม่กลัวไฟฉายด้วยนะเฮ้ยทุกคนเรามาเจออะไรก็ไม่รู้อ๋อกังหันนะคะโอ้โหตกใจนึกว่าผีเปรตกังหันสูงมากดูดิ เป็นต้นกังหันที่สูงมากเลยนะคะก็คือมันสูงเท่าผีเปรตอะก็ระแวงนิดนึงเราลองว่ายน้ำข้ามไปฝั่งนู้นดีดีกว่านะว่าเป็นอะไรอันนี้คืออะไรปึ๊บ ไปเจออีกฝั่งหนึ่งอะตอนนี้เราว่ายน้ำข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะก็อย่างที่บอกนะว่าแบบนี้มันใหญ่เหมือนกันนะเฮ้ย อะไรนี่อุ้ยเจออะไรอะทุกคน บอแดดอุ้ย มันมีผีอยู่ในนี้นี่ โอ้ย โอ้ยมาแหล่งมันทำไมเนี่ยเอ้ยมาหามันทำไมเนี่ยเฮ้ยทุกคนมันเป็นผีกระดูกนะคะเห็นไหมดูดิมาแล้วนะทุกคนอุ้ยน่ากลัวทีเดียวนี่เรามาหาผีทำไมเนี่ยนี่เราก็เดินไปมั่วหมดเลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนอุ้ยมาเจออะไรอ่ะอุ้ยนี่ไม่ใช่ผีใช่ไหมอันนี้คือคนนะเดี๋ยวนึกว่าผีหยดน้ำตกใจหมดเฮ้ยเรามาเจอโรงไฟฟ้าอีกตรงที่หนึ่งนะทุกคนเป็นโรงไฟฟ้าที่โอ้โอ้โอ้ไฟดูดไฟดูดไฟดูดเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปไฟดูด เฮ้ยถ้าไปเหยียบตรงนี้ไฟดูดเลยนะโอ้น่ากลัวทีเดียวต้องระวังด้วยนะเพราะว่าข้างในนี้มันไฟดูดนะเห็นไหมเห็นไหมทุกคน <laughs> ตรงนี้แหล่งไฟดูดเลยนะโอ้โอ้โอ้เลือดลดด้วยเลือดลดเลือดลด <laughs> เกือบตาย <laughs> ดูเลือดลดเป็นสีแดงเลยนะคะเกือบตายทีเดียวนะทุกคนอันนี้เราสามารถล่อผีมาได้นะคะสมมติเราไปเจอผีใช่ไหมเราก็ล่อผีให้มาโดนไฟดูดได้อ้าวไปไปมามามาเจอรถกระบะนะคะ อ้าวเจออาวุธด้วยนะทุกคนนี่ค่ะเป็นอาวุธปืนนะคะเก็บขึ้นมาได้ด้วยแบบนี้นะคะแสดงว่ามันมีอาวุธให้เราเก็บหลายที่มากตรงโรงนาก็มีนะแล้วก็มาเจอรถกระบะอันนึงนะทุกคน เป็นกระบะที่จอดตายทิ้งไว้แล้วเจ้าของไปไหนอ่ะอย่าบอกนะว่าโดนผีเปรตหัวลำโพงเสยไปแล้วนะคะอ้าวมาเจอบ้านอีกหลังนึงอีกโอ้โห แบบใหญ่น่าดู มาเจอบ้านเฉยเลยนะทุกคน อ้าว เดี๋ยว ทำไมเข้ามาในบ้านมันมืดอ่ะส่องไฟดิพวกโอ้โหในบ้านมืดมากเลยนะก็มีห้องคงห้องครัวนะแล้วก็ตามพื้นก็มีเศษกระดาษร่วงเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีอีกหลังนึงนะคะมีสองหลัง โห เป็นบ้านที่ดูเก่ามาก มีตัวอะไรปะเนี่ย ลองเข้ามา อุ๊ย มีตัวอะไรเปล่า ไม่มีนะคะ เป็นบ้านร้างให้ตายเลยทุกคน ห้องน้ำนะ อารมณ์เหมือนส้วมเต็มนะดูดิ เหลืองเออเชียวก็เอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ได้พาทุกคนนะคะ มาล่าท้าผีนะคะ เป็นผีเปรตหัวลำโพงนะ แล้วก็มีของแถมเป็นผีอะไรก็ไม่รู้อีกหลายตัวเลยนะทุกคน ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาสัมผัสบรรยากาศหลอนๆแบบนี้นะ ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปพี่นิวได้เลยนะคะ รับรองว่าหลอนทีเดียวนะ ถ้าเกิดยิ่งเปิดเสียงในเกมนี่ยิ่งหลอนนะ แต่ว่าปิดไปดีกว่า กลัวว่ามันจะหลอนเกินไปนะทุกคน อ่ะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บว่าแต่ผีเป็ดหัวลำโพง มันไปไหน เราต้องตามล่าหาตัวมันให้เจอ มันอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย มันอยู่ที่โรงนานี่เอง โอ้โห ตัวเบลอเลย จัดไปเลยพวก ปุ๊บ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 โอ้โห ใส่กระสุนอีก เดี๋ยวนะ ปุ๊บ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 โอ้โห เดี๋ยว ไม่ได้สะเทือนพุงมาเลยเนี่ย อุตส่าห์ยิงพุงมัน ปุ๊บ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 โอ้โห เดี๋ยว อุ้ยทำไมมันดูน่ากลัวจังเลย เฮ้ยทุกคน มันไม่สะเทือนผิวหนังมันเลย ไหนก็ไม่สะเทือนแล้ว ขอดูหน้าหน่อยนะ โอ้โห ดูปากมันดิ ปากมันน่ากลัวมากเลยทุกคน อุ้ย น่ากลัวทีเดียว ปาติโท โอ้ ผีอะไรเนี่ย น่ากลัวชะมัด